เป็นน้ำมันเครื่องที่แบบผ่านความร้อนจัด มันจะมีกลิ่น เหม็นๆแล้วก็ มันจะไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่เวลายีๆอ่ะเนี่ย ตอนนี้ต้องการน้ำ ตอนนี้ผมจะเติมน้ำแล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทดูว่า มันจะมีอากาศดันออกมาที่หม้อน้ำหรือเปล่าถ้าเกิดมีอากาศแสดงว่า ประเก็นแตกไม่ก็เครื่องมีปัญหาแล้วครับต้องรื้อเครื่องแล้วครับ
ตาขับคันนี้ขับ
มันดันเนี้ย คือมันร้อนจัดไปแล้วกำลังอัดมันรอดแล้วครับ
ตั้งแต่นี่ไปถึงบ้านบนเนี่ย
อ๋อ
ทีนี้แกไม่รู้ไง
เนี่ยครับปั๊มน้ำแตกครับ
เหรอ อ๋อ
เนี่ยครับเนี่ยไหลโจกเลยครับ
อืม
ปั๊มน้ำแตก
อืม
น้ำหายหมดบางทีเราก็ไม่รู้อะครับ
อ่าใช่
จนมันร้อนอาจจะถึงขนาดว่า ดับคาเท้าเลยหรือเปล่าเหมือนแบบหรือแบบขับใช้อยู่แล้วแบบเครื่องมันก็อืดๆแล้วดับไปเอง
อืม น้ำไหลเลย
ครับ
แล้วน้ำมัน ตาไม่ค่อยได้เติมด้วย
ต้องดูบ่อยๆครับ
เรื่องมันเป็นอย่างนั้น
ต้องดูบ่อยๆ
แต่เขาก็ไม่ได้ขับบ่อยนะ แต่เพียงแต่ว่า มันแห้งไปได้เราก็ไม่ได้ดูอ่ะเนาะ
รถไถมันไม่บ่อยจริงแต่เวลาที่มันได้ใช้มันใช้หนักนะครับ
อืมใช่
ครับมันใช้หนัก
ช่างไม่แก้ไขได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย ไม่ได้ครับ
เหรอ
แก้ไขไม่ได้ต้องเปิดฝาสูบอย่างเดียวครับ
ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยใช้งานหนักๆเลยนะเนี่ย ทำเทเลอร์มาก็ยังไม่เคยใช้ พอจะมาใช้เอารถไถเสีย <laughs> ไม่ balance กันเลย โอเคโอเคเดี๋ยวหาวิธี
ครับ